วันนี้นะคะ ห้องเรียนของเราจะมีสมาชิกใหม่เพิ่มมาหนึ่งคน มาจากจังหวัดยะลานะคะ อานักเรียนเข้ามาได้เลยค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมเพื่อนๆทุกคน หนูชื่อเด็กหญิงแวนูรซูเฟีย เรมาเรียกสั้นๆว่าเฟียนะ
เดี๋ยวลูกไปนั่งที่โต๊ะที่ครูเตรียมไว้นะคะ โอเคค่ะ
ปากกาไม่ติดอ่ะ มีใครให้ยืมบ้าง
ปากกาเขียนไม่ติดอีกแล้ว
ก็ฮูดาชอบทำปากกาตกพื้นนี่นา
เอาของเราไปใช้ก่อนก็ได้ เฟียอยู่คนเดียวตลอด พูดก็น้อยด้วย
แม่เราบอกว่าที่ย้ายมากะทันหันน่ะ เพราะเรื่องที่บ้าน
จะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เราจะปล่อยให้เพื่อนใหม่อยู่คนเดียวไม่ได้นะ เข้าหาเพื่อนก่อนก็ไม่เสียหายอะไรนี่เราว่า
แต่จะเข้าหาแบบมือเปล่าก็เสียชื่อแก๊งสี่แม่ครัวหมด เรามาเปลี่ยนเป็นห้าแม่ครัวกัน
รอบนี้ขอขนมตายับละกันไม่ได้ทำนานละ
อืม เลือกได้ดี
ขนมที่ได้รับอิทธิพลมาจากมาเลเซียมีชื่อเรียกหลายสำเนียง
ตายับ ตายะ
ตาหยาบ จะสำเนียงไหนก็คือขนมเดียวกัน เป็นอาหารเช้าก็ได้ ของหวานก็ได้ หรือเป็นของหวานเปิดบวชก็ได้
เป็นทุกอย่างให้เธอได้
อืม สื่อความหมายได้ลึกซึ้ง เอาล่ะ หาวัตถุดิบมาให้พร้อมแล้วเจอกันที่บ้านเรา ตกลงตามนี้
โอเค
ไปไปเอาไปให้เฟียกัน
โอเค
เฟียเฟียเฟีย
อ้าว มีอะไรเหรอ
พวกเราเอาขนมมาให้
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนด้วยกันนะ อืม ขอบใจนะ
เฟียเฟีย มิตรภาพดีๆ เริ่มที่การแบ่งปัน